สวัสดีค่ะผู้ชมคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะมาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ วิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี เอส เก้าสามสี่ ดอท โอ อาร์ จี และ Facebook Live วส เก้าสามสี่ อุทัยธานีค่ะ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการจัดหาน้ำกินน้ำใช้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการจัดหาน้ำกินน้ำใช้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในลักษณะงานขุดลอกดินตะกอนด้วยรถขุดความยาว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เมตร เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎรที่อยู่รอบบริเวณพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสภาพคลองที่ตื้นเขินและประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในการเกษตร ปัจจุบันดำเนินการแล้วเสร็จโดยมีผู้รับผลประโยชน์ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือน ประชาชน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ คน พื้นที่ได้รับประโยชน์ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ ไร่ ณ บ้านนายาว หมู่ที่ สิบหก ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินการขุดลอกแหล่งน้ำ เดิมขนาดกว้าง สี่สิบห้า เมตร ยาว สี่สิบแปด เมตร ให้ได้ขนาด สี่สิบห้า เมตร ยาว สี่สิบแปด เมตร ลึก สี่ เมตร ปริมาตร สี่พันสองร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เมตร เพื่อให้ประชาชนมีน้ำอุปโภคและใช้ในการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง ผลการปฏิบัติงานคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบ โดยมีผู้รับผลประโยชน์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครัวเรือน ประชาชน สองร้อยเก้าสิบสอง คน ณ พื้นที่หมู่ที่สอง บ้านท่ามะเดื่อ ตำบลศรีมงคล อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ